สวัสดีทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับ มาอยู่กับ VOG-su นะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ในของวงการเกมเมอร์ VOG-su ในกลุ่มนี้นะฮะ เราจะมาทำการดูไลวิ่งหรือว่าดูเขาเล่นกันและอ่ามีน้องๆหรือเพื่อนๆหลายๆท่านเขาเอามาลงกันนะ ลงคลิปกัน ผมก็วันนี้ก็จะเป็นของ อี พี ที่สี่แล้วนะครับ ที่เราจะมาทำการดูไลวิ่งพร้อมด้วยการวิจารณ์เล็กๆน้อยๆไปด้วยนะครับเนี่ย <laughs> วิจารณ์ไปด้วยนะครับ แต่ก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับ มาดูในของคนแรกกันเลยเดี๋ยวดีกว่านะครับ คนที่หนึ่งนะก็จะเป็นในของน้องบินนะครับ อ่า นี่เลยนะ เรามามาดูกันซิอืม นี่ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู นะมันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับ ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะฮะ เนาะไม่รู้ว่าทำไมมันไม่ชัดนะ โอเค เน็ตไม่แรงครับ วันนี้เน็ตกามากเลยต้องขออภัยด้วยละกันเนาะ ก็พอดูถ่ายๆไปได้นะ อ่ะ ดูกันนะฮะ คือที่เขาทำโค้งนี้น่าจะเป็นคลิปเก่าแล้วหรือเปล่านะ แต่เห็นทำแล้วมันช้าๆนะฮะ ถ้าตรงนี้ต่อบูทได้แนะนำว่าให้ต่อบูทน่าจะไวกว่านะ แล้วก็ ซี ดับเบิลยู มาเลยเนี่ย ซึ่งมันมีหลายจุดที่เขาทำช้าๆเนี่ย อย่างจุดนี้เนี่ยคือ สี่สิบห้า องศาตัดในโตเนี่ยมันช้ามาก แล้วไปตรงนี้ Advance ไปให้วิเบรกได้ก็จะดีเลย จะไวกว่า นี่ฮะ ปึ๊บ อ่า ซี ดับเบิลยู มา รถมันได้ มันไม่ได้ความแรงสูงสุดซะด้วย ถือว่าพลาดไปเยอะอยู่นะ ไม่ใช่เลยถือว่าเป็นการวิ่งลายแบบเซตไม่ให้ชนมากกว่า ไม่ได้วิ่งแบบลายที่ความเร็วสูงสุด หรือว่าลายที่เข้าโค้งไวๆนะ อันนี้ลายแบบช้าๆนะครับ ก็ได้อยู่ที่หนึ่งนาทีสิบสี่ ถือว่าได้เลยทีเดียวในของสนามสกายซิตี้นะครับ ต่อมาเรามาดูในของน้องลาโซเซละกัน ในของคลิปรีบคลิปแรกนะครับ ก็จะเป็นไฮเวย์วันและอันที่สองก็จะเป็นของน็อกซี่ What? คือคลิปของน้องเขานี่เป็นเป็นอะไร มีเวลาเหรอ หรือว่ายังไง <laughs> อ่าในของคลิปของน้องเขานะ คือผมดูมาหลายรอบแล้วนะ ไม่รู้ว่าของเขาเป็นอะไรนะฮะ คือดูไปแล้วบางครั้งคลิปก็มืด บางครั้งก็ดูไม่ได้ บางครั้งก็จอลายเหมือนโดนไปรับกินของคลิปน้องเขาที่เขาลงมานะ มีปัญหาหลายรอบแล้ว <laughs> ถ้ารอบนี้ผมดูแล้วดูไม่ได้ก็คงจะตัดตรงนี้ทิ้งแล้วเหมือนกัน ก็มาในของสนามไฮเวย์วันนะ ถือว่าทำได้ไวมาก ทำได้ไวมากนะครับ เข้าโค้งคือชิปแล้วก็ไวมากๆเลยนะ นี่คือ อืม ใช้เลนของรถครับทีซะด้วย อี ซี ยู พุ่งเข้าไปสองบูท นี่โหไวมาก แล้วก็เลี้ยงบูทมาฮะปุ๊บคลิปเทิร์นเข้าไป แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด กดเบรกนิดนึงอ่าปุ๊บ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไป สวย sideway สไลด์ดีคลิป turn เข้าไปสะบัดตูดเข้ามา กดเบรกนิดนึงฮะ เดี๋ยวชน แล้วก็ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไป และตรงนี้ครับปื๊ดชนไปหนึ่งทีครับ แล้วก็โอ้ Heavy Brake Over Disc ไม่ได้ครับ ได้เออ Heavy Brake เข้าไปแต่ไม่ได้ซูเปอร์นะ ก็ถือว่าได้อยู่ได้อยู่แรงมาก ไม่ใช่ดิ เวลาดีมากหนึ่งนาทีเจ็ดวิถือว่าดีเลย ต่อไปเรามาดูในของ Not C กัน อ่ะ เรามาดู Not C กัน นี่ครับ ออกตัว นี่ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ไป อันนี้ก็ยังเก่าๆอยู่นะ ตรงนี้ก็เป็นรายเก่าเนื่องจากว่ามันก็นานมาอยู่แล้วแหละนะฮะ เดือนที่แล้วนะฮะ คือไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะ ผมดูคลิปเขานี่มัน ตั้งแต่ดูอ่ะ ไม่รู้ว่าเขามีเวลาหรือเปล่านะ พอดูคลิปของน้องเขาเสร็จปุ๊บก็จะมีในของหน้าจอลาย แล้วก็หน้าจอดำอยู่ๆแล้วก็เว็บไซต์มันก็หลุดเฉยอ่ะ มันจะมีไวรัสหรือเปล่านะนี่ไม่แน่ใจเหมือนกัน <laughs> เออ โอเค เราก็มาดูกันละนะฮะ คือมันมีเนี่ยเบราว์เซอร์ข้างล่างเนี่ยเห็นปะขึ้นมาเนี่ยคือไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรอ่ะ หวังว่าอย่า อย่าเล่น อย่าเล่นผมแล้วกันนะฮะนะ อ่า ตรงนี้พลาดครับ ต่อบูทไม่ได้นะ กดในตัวเพียวๆมา ฮ่าฮ่าในตัวไม่เต็มด้วย อ่า Heavy Brake เข้าไป สวย และตรงนี้ก็จะเป็น Heavy Brake เข้าไป อ่า สวยฮะ ก็ถือว่าเป็นยังเป็นไลฟ์วิ่งที่ไม่ได้ยากเท่าไหร่ ถ้าเป็นไลฟ์ยากๆเขาจะทำ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ไลฟ์วิ่งนี้มันค่อนข้างยาก แล้วก็ทำยาก เออ อ่ะเรียบบูทเข้ามาฮะ เข้าไป โอเค จะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ ในของคลิปนี้นะฮะ นี่ โอเค เรียมบูทเข้ามาฮะ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วก็ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู มา D คลิปเทิร์น แล้วก็ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไป แล้วก็มิดบูทมาฮะ นี่เข้าไปตรงที่ หนึ่งนาทีสี่สิบห้า ถือว่าไวมาก ถือว่าไวมาก ไวมาก ไวมาก อ่ะ คนต่อไปก็เป็นคนเดิม น้องยศเหมือนเดิมนะครับ จะเป็นสนามที่มาใหม่ได้สักพักหนึ่งละ เขาจะใช้ในของรถ S Star Chaser เราไปรับชมกันเลยนะครับ รับชมกันเลย ปื๊ด อืม ปึ๊บ แล้วก็ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ไป สะบัดตูด ปึ๊บ อืม อี ซี ยู เข้าไปนะ รู้สึกมันจะช้านิดนึงครับ ช่วงสะบัดตูดนะครับ นี่เลี้ยงเข้ามาแล้วก็ over disc เข้าไป <laughs> ช้าไปนะ over disc ตรงนี้ช้าไป แต่ก็ไวอยู่แหละ แต่มันช้าไปนิดนึงเหมือนมีการสะบัดหน้าด้วยนะฮะ เอ้าพลาดครับ โอ้โห ได้แค่ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู พลาดไป อืม ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู มา สวยสะบัดตูดเข้าไป อ่าเริ่มบูทมา หนึ่ง สอง ปึ๊บ อืม เอซีพุ่งไป เออ รอบนี้ไว รอบนี้ไว อึด เกิด เกิด เกิดชน แล้วก็ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู มา ดูซิปึ๊บ โอเวอร์ดิสเข้าไป เออ ได้อยู่ ปึ๊บ เข้ามาดูซิสะบัดตูดเข้าไปฮะ ได้อยู่นะฮะ ดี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  ถือว่าทำได้ดี แล้ว ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ได้ปะได้ รอบนี้ไม่พลาดก็เมื่อกี้คือพลาด แบบเข้ามาฮะ ไม่ต้องเหยียดแท่ง speed เหยียดแท่ง speed เดี๋ยวทำ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไม่ได้ ปึ๊บ อ่า สวยงาม เข้าไปที่ หนึ่งนาทียี่สิบเจ็ดวิ โอ้ แรงใช้ได้ แรงใช้ได้ คนนี้ก็จะเป็นเซเว่นที่เราจะมารับชมไป อันนี้คือเขาเล่นซะจีนนะ แต่อ่าด่านเนี่ยคือไม่ค่อยมีคนเล่นเท่าไหร่นะครับ ไม่รู้ว่าวิ่งกันยังไง ผมก็เลยอ้าวโอเคเซจีนไม่เป็นไร ดูเลยละกันนะครับ ว่ามันวิ่งยังไงกันบ้าง รถมันจะไม่เหมือนนะครับ รถมันเป็นรถอีกคันหนึ่งนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ขอปิดเสียงเอาไว้ละกันนะ เนื่องจากว่าเดี๋ยวมันโดนลิขสิทธิ์นะครับ มันเป็นเพลงนะฮะ ไหน skill รถคล้ายๆในของ Star Chaser นะครับ แต่มันแรงกว่าละกันในของรถคันนี้เก็บในโตเข้าไป แล้วก็เก็บในโตให้เต็ม Over this ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู แล้วก็ฉลับนิดนึง แล้วก็ Heavy Brake เข้าไป ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู แล้วก็กดในโตเพียวๆไปฮะ แล้วก็ปุ๊บ ตักในโตหรือเปล่า ไม่ได้ครับ ต่อบูทเข้าไปเนาะ โอ้ยสวยฮะ แหม อะไรวิ่งใหม่เลยนะ ใครที่เอ่อยังไม่รู้ว่า Star Chaser เล่นยังไงก็ลองเล่นลายนี้ได้นะ เพราะว่ามันก็คล้ายๆกันนะครับ skill มันคล้ายๆกัน มันสามารถเล่นได้ลายนี้ แต่มันจัดแรงไม่เท่ารถคันนี้นะ เพราะว่าคันนี้ยังไม่เข้าเซตไทยครับ ใช้ อี ซี พรุ่งนี้ครับหนึ่งทีอ่าอ่ายังเหลือหนึ่งอันนะปุ๊บ โอเวอร์ดีเข้ามาฉลาบครับ แล้วก็ Heavy Brake เข้าไปซูเปอร์ซะด้วยนะปุ๊บนี่แล้วกดในโตเพียวไปฮะอ่าไม่ใช่ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไปปุ๊บแล้วก็ อี ซี พุ่งเข้าไปฮะแล้วก็ <laughs> อ่า ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู จากข้างบนมาแล้วก็ฉลับไป เออดีดีดีอ่าใครยังไม่มีไรวิ่งด่านนี้ก็เอาไปเล่นกันได้เดี๋ยวลงไปที่หนึ่งนาทีสิบเก้าถือว่าไวอยู่นะไวอยู่ และต่อไปนะครับเรามาดูเนื้อของน้องโมกันนะ ก็จะเป็นสนาม City สิบเอ็ด เขาลงไปแล้วหนึ่งนาทีสี่สิบเก้า ดูว่ามันเล่นกันยังไงกันบ้างและเราจะมาวิจารณ์เลย <laughs> น้องเขาบอกว่าให้ผมวิจารณ์ให้หน่อยได้เลยครับ จัดไปครับโม เดี๋ยวพี่จัดให้ครับ วิจารณ์เลยนะ ไปเลย เอาตัวมาปุ๊บ อืม เป็นไงเลยวิ่งใหม่ครับ เอาตัวฮะ เฉพาะรถขับทีเท่านั้นที่นะ ที่สามารถทำได้นะฮะ อืม สวยครับ ปื๊ดเข้ามา ติดซุปเปอร์ไหม ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ซุปเปอร์ครับ สวยฮะ แล้วก็ อืม ของนี้ช้าไปนิดนึงนะ อืด โอเค ได้ อ่า สวย Heavy Brake เข้าไป สวย กดเบรกนิดนึงด้วย สกิดไปฮะ ไม่เป็นไร ได้อยู่ ไวแล้ว ไวแล้ว เออ แล้วก็ Heavy Brake เข้าไป เออ ดีดีดี ตึ๊ก สวยครับ สวย โอเค สวยครับ ปึ๊บ อ่า ตรงนี้มันไม่ค่อยติด มันไม่ได้ติดซูเปอร์แต่มันก็ได้อยู่แหละ ตึ๊บ อ่า ซิบู อ่า ดีดีดี คือมันดีอะครับ อืม แล้วก็ W C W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  ไป เรียนบูทยาวๆ ใช้ E อ่า อี ซี ยู ครับ T เข้าไปครับ แล้วก็ ตรงนี้อ่ะ <laughs> เลือดไหล ฉลับพอ ฉลับพอ ไม่ต้องกดดีคลิปเทิร์นฮะ ฉลับเฉยๆ มัน มันจะไวมาก อืม มีกี่รถไหล <laughs> กดดีแล้วก็คลิปเทิร์นไง มันก็เลยไหล ถ้ากดฉลับมัน มันจะไวกว่า อืม อ่า Heavy Brake ไป เมื่อกี้ ของกวงไปนิดนึง แล้วก็ในตัวไป Heavy Brake เข้าไป ปื๊ด อ่า ได้อยู่ สวยงามนะ สวย ตักในโต สวยครับ ปื๊ด อ่า นี่ต้องสวยๆแบบนี้ครับ อ่า สกิดนิดนึง <laughs> ไม่เป็นไร ได้อยู่แล้ว นี่ และก็ ปุ๊บ เข้าไปตรงที่ หนึ่งนาที สี่สิบเก้าจุดเก้าเก้า สวยครับ สวย อ่ะ ไวแล้วครับ ไวแล้ว แต่ว่ายังเร็วได้อีกนะครับ ยังไวกว่านี้ได้อีกนะครับ ถ้าเล่นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ทำไปนี้ไปเรื่อยๆ ดีขึ้นเลยครับนะ แต่ขอให้เล่นแบบนี้ทุกตาละกัน <laughs> จะดีมากแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวเวลาก็จะเพิ่มมาเอง และต่อไปเรามาดูเนื้อของน้องยศมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เขาเพิ่งลงเอง นี่สนามใหม่เลยก็ว่าได้นะ ใช้เป็นรถ Star Chaser นะครับ ใครที่อยากรู้เลยวิ่ง ใครที่อยากดูเลยวิ่งก็มาดูกันได้ เวลา โอ้โห ไวอยู่นะ หนึ่งนาทียี่สิบหกเลยนะ ใช้ได้เลยนะ นี่ครับ พร้อมหรือยัง รับชมกันได้เลย เข้ามา snap เข้าไป Heavy Brake เข้าไป สวย ซี ดับเบิลยู มา ดิคลิปเทิร์น แล้วก็ดิฟเก็บเมโตให้เต็ม แล้วก็โอเวอร์ดิเข้าไป และตรงนี้ครับเหยียบดาวครับปึ๊บวิดีโอไม่ชัดเท่าไหร่ต้องขออภัยด้วยครับอ่ะปึ๊บแล้วก็โอเวอร์ที่เข้าไป ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู เลี้ยงบูทยาวๆอ่ะคิดดูอ่าไหลยากครับไหลยากใครเล่นได้ก็เล่นนะฮะอืมนี่อีเซียวพุ่งเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเออแต่มีจุดต้องแก้หน่อยนะ <laughs> อ่าแต่อืมอันนี้อันนี้เป็นลายลายมันไม่เหมือนกันนี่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 ลายเฉพาะเรื่องของ Star Chaser แล้วก็ว่าได้หรือเฉพาะเรื่องของน้องยศเขาเลยก็ว่าได้นะ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ตรงดาวตรงนู้นมาแล้วก็เลี้ยงบูทเข้าไปฮะเป็นไงแล้วก็โอเวอร์ที่เข้าไปซูเปอร์ซะด้วยดิคลิปเทอร์แล้วก็อีซิลพุ่งเข้าไปนี่ดีเข้ามานี่นี่แล้วก็นี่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 โอเวอร์ที่เข้าไปแล้วก็ฉลับแล้วก็เหยียบดาวแล้วก็ <laughs> เล่นอย่างนี้เลยเหรอเฮ้ยถ้าตรงนั้นถ้าถ้าถ้าทำเป็น Heavy Brake ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไปนี่น่าจะดีนะน่าจะไวกว่านะ <laughs> ดีคลิปเทิร์นเลยเหรอเออไม่รู้เหมือนกันผมไม่ได้เล่นลายนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันครับแต่ไวอยู่แล้วแหละแต่มันน่าจะลงได้มากกว่านี้นะ <laughs> โอเคสำหรับวันนี้นะครับก็มาเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับใครที่มาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามกด subscribe ก็ฝากด้วยละกันนะครับใครที่จะลงวิดีโอในกลุ่มนี้ก็ลงกันได้นะครับนะฮะก็ยังไงก็ไว้เจอในการคลิปหน้าครับบ๊ายบาย